ยินดีต้อนรับสู่รั้วโรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า ตั้งอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ หมู่ สิบห้า ตำบลวาวี อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งจัดการศึกษาให้เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต ผสานแนวทางตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ผลิตภัณฑ์จากใบชาสู่ความพอเพียง เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม คน แบ่งออกเป็นนักเรียนชาย สี่สิบ คน นักเรียนหญิง สามสิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบ คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษา หนึ่ง คน ข้าราชการครู สี่ คน ครูอัตราจ้าง สาม คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน โดยมีนายสมภพใจยา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า ได้ใช้โมเดลในการบริหารสถานศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยกระบวนการ เอส พี โฟร์ เอ็ม ที Model มี สี่ องค์ประกอบดังต่อไปนี้ หนึ่ง Strategic การบริหารเชิงกลยุทธ์ การบริหารที่มีคุณภาพ เริ่มจากนโยบาย จุดเน้น กลยุทธ์ของหน่วยงานต้นสังกัด สอง Participative การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทั้งภาครัฐ เอกชน ชุมชน เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีความพร้อมในการจัดการศึกษาสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ สาม โฟร์ เอ็ม เอ็ม วัน Man บุคคล ส่งเสริมพัฒนาให้มีศักยภาพ เอ็ม ทู Money การบริหารงานที่โปร่งใสและเกิดประโยชน์สูงสุด เอ็ม ที Material การใช้วัสดุอย่างคุ้มค่า เอ็ม โฟร์ Management การบริหารการจัดการที่มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ที ทีม การทำงานเป็นทีมเพื่อพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ แบบข้อตกลงในการพัฒนางานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในระยะเวลา หก เดือนของนายสมภพใจยาตาม ห้า ด้าน หนึ่ง ประเด็นท้าทายมีดังต่อไปนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านแม่มงเย้าได้มีการวางแผนพัฒนาการศึกษาให้มีการดำเนินงานการคิดวิเคราะห์สิ่งแวดล้อม ปัจจัยพื้นฐานที่มีผลต่อการพัฒนาการศึกษา มีการพัฒนาหลักสูตร จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้มีความสอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความต้องการของนักเรียนและชุมชน จัดการเรียนการสอนตามมาตรการป้องกันการควบคุมโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการกำกับติดตามนิเทศการสอนภาคเรียนละสองครั้ง ส่งเสริมกิจกรรมดนตรี กีฬา และอาชีพ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มเติม มีทักษะการใช้ชีวิต มีความกล้าแสดงออก พัฒนาทักษะทางวิชาการทางด้านร่างกายและจิตใจ โรงเรียนบ้านแม่มงเย้า ได้ขับเคลื่อนนโยบายจุดเน้น ซี อาร์ to Act and ซี อาร์ to Create Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สอง และได้ร่วมกับศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาวาวี จัดทำแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต จัดทำข้อสอบเพื่อวัดผลและตัวชี้วัดที่ต้องการพัฒนาเร่งด่วน โรงเรียนบ้านแม่มงเย้า ได้นำนวัตกรรม เอ็ม อาร์ Writing เพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ ได้ใช้กระบวนการคิด ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์อ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ โดยแบ่งออกเป็นกิจกรรมให้ผู้เรียนเรียนรู้ดังต่อไปนี้ M Memorize ท่องจำ การท่องจำบทอาขยาน ท่องแม่สุคูณ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการท่องจำ R Read อ่าน กิจกรรมการอ่านข่าวเช้านี้ การอ่านคำพื้นฐาน ภาษาไทยวันละคำ ภาษาอังกฤษวันละคำ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านการอ่านของนักเรียน Write เขียน การเขียนคำพื้นฐาน การเขียนเรียงร้อยถ้อยคำ การเขียนตามคำบอก การเขียนเรื่องจากภาพ และคัดลายมือ เพื่อส่งเสริมพัฒนาให้นักเรียนมีทักษะในการเขียนที่ดี Think คิด คณิตคิดเร็ว การคิดคำนวณ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนคิดอย่างเป็นระบบ นักเรียนสามารถสรุปใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่าน เรื่องที่ฟัง แล้วนำมาวิเคราะห์ ปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน กิจกรรม Active Learning โดยใช้นวัตกรรม เอ็ม อาร์ Writing ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะในด้านการคิด การแก้ไขปัญหาแบบมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ และสร้างองค์ความรู้จากเนื้อหาที่ได้เรียนมาประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า ได้จัดกิจกรรมพัฒนาครูด้วยกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อแก้ไขปัญหาผู้เรียนด้านการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เดือนละหนึ่งครั้ง และส่งเสริมให้ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาผู้เรียนในแต่ละชั้นอย่างน้อยหนึ่งเรื่อง ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสมภพใจยา ได้บริหารงานในสถานศึกษา โดยมีโครงสร้างงานสี่ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง งานวิชาการ โดยมีครูอรสาต้องใจเป็นหัวหน้าฝ่ายงาน มีหน้าที่พัฒนาครูผู้สอนให้มีความรู้ความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งพัฒนาผู้เรียนสู่มาตรฐานระดับสากล มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอง งานบริหารงานบุคคล โดยมีครูดลยาขันเวชเป็นหัวหน้าฝ่ายงาน มีหน้าที่ประสานงานด้านเอกสารธุรการโรงเรียนและกลุ่มงานอื่น จัดเก็บเอกสารที่เกี่ยวข้องไว้ในสำนักงานอย่างเป็นระบบ จัดเก็บข้อมูลในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกด้านอย่างเป็นระบบ สรุปรายงานให้กับหัวหน้ากลุ่มงาน เพื่อนำข้อมูลไปปรับปรุงแก้ไขให้ทันเหตุการณ์ สรุปรายงานผลปฏิบัติงานประจำภาคเรียนและประจำปีการศึกษากับทางโรงเรียนอย่างต่อเนื่องและเป็นปัจจุบัน สาม งานบริหารทั่วไป โดยมีครูจำรูญนิธิชนาธรเป็นหัวหน้าฝ่ายงาน ได้มีการวางแผนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองนักเรียน และได้รับความร่วมมือในการบริหารพัฒนาบริเวณโรงเรียน ปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียน ซ่อมแซมกระเบื้องอาคารเรียน ระบบไฟฟ้า ระบบน้ำประปา และโรงจอดรถของครูและนักเรียน สี่ แผนงานและงบประมาณ โดยมีครูดลยาขันเวชเป็นหัวหน้าฝ่ายงาน มีหน้าที่รับแนวปฏิบัติจากผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียน เพื่อกำหนดดูแลติดตามงานในสายงานที่รับผิดชอบ ได้ดำเนินการเบิกจ่ายตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา ได้ยึดหลักความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และเป็นปัจจุบัน จัดทำแผนการใช้งบประมาณประจำรายไตรมาส กำหนดปฏิทินปฏิบัติงานรายเดือน ให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ และรายงานรายละเอียดต่างๆให้ต้นสังกัดทราบทุกเดือน การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษาของหน่วยงานภายนอกองค์กรอื่นๆอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้าได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์จากหลายภาคส่วนเพิ่มขึ้น เพื่อใช้ประโยชน์ในทางการศึกษาต่อไป ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้าได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์นโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้เป็นคนดี มีความรู้ ตามเป้าหมายของหลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้าได้จัดหาเครือข่ายพัฒนาโรงเรียน โดยโรงเรียนบ้านแม่โมงเย้าได้เข้าร่วมในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาวาวี เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการประชุมผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาได้เข้าร่วมกันอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อปี และสามารถนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาบริหารจัดการสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้าได้ริเริ่มจัดสร้างแหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการเกษตรให้กับผู้เรียน เป็นพื้นที่ที่จะให้ผู้เรียนได้มีโอกาสฝึกทักษะอาชีพ ปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ โดยแบ่งออกเป็น หนึ่ง ฟาร์มเห็ดนางฟ้าภูฐาน สอง โรงเลี้ยงไก่พื้นบ้าน สาม สวนผักไร้สาร สี่ สวนชาอัสสัมและผลิตภัณฑ์จากใบชาสู่ความพอเพียง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน